สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกแฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับเดินทางมาถึงคู่เอกของรายการนะครับซึ่งเป็นคู่ที่สี่ของมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ปอนด์นะครับอเล็กจิตเมืองนนท์นะครับหรือว่าอเล็กเพชรรุ่งเรืองนะครับนะ ปะทะเดือดกับ รุ่งกิจสอเทียนโพหรือว่าไซเบอร์สอเทียนโพ นะอเล็กจิตเมืองนนท์นั้น ยี่สิบสี่ ปีเป็นรุ่นพี่หนึ่งปีครับจากอิตาลีห่างเหินเวทีอยู่ราวๆประมาณเดือน กว่าๆนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนติเมตรสูงยาวลอยกว่า เจ็ดสิบ ไฟบนผืนผ้าใบ หกสิบเก้าถึงเจ็ดสิบ กิโลกรัมปล่อยๆ เป็นมวยขวาฝีมือดีเดินบทเดินเบียดเข่าในเหนียวมีลูกขวางหน้าดันเสียบดันแทง บูดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับซ้อมอยู่ที่จิตเมืองนนท์ครับ ฟอร์มของเขานั้นถือว่าชนะคะแนนนะครับเป็นต่อ แปะมินบุรีในพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม และมาเสมอกับเพชรภูไทย อบจนครพนมในพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เช่นเดียวกันล่าสุดนั้นชนะคะแนนนะครับก้องศึก สิทธิสารวัตรเสือ ในพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ครับ คู่ชกวันนี้รุ่งกิจนะครับสอเทียนโพหรือว่ารุ่งกิจมอเบสกัมมาลาหรือว่าไซเบอร์ สอเทียนโพ ก็ถือว่าห่างเหินเวทีไปร่วมสี่เดือนนะครับสมาชิก อายุอานามนั้นไล่เลี่ยกันครับ ยี่สิบสาม ปีจากระนอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรเตี้ยล่ำสั้นกว่าเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องหนักแรง บูดุดันร้อยกว่าไฟบนผืนผ้าใบกระดูกเบอร์มวยนั้นดีกว่า แต่ว่าห่างเหินไปพอสมควรนะครับ หกสิบเก้า กิโลกรัมปล่อยๆ ฟอร์มของเขาก็ชนะคะแนนนะครับพรพิทักษ์สจารุวรรณพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง แพ้น็อกยกที่สองกับเพชรภูไทย อบจนครพนมในพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบ ล่าสุดนั้นโชว์ฟอร์มสวยครับชนะคะแนนก้องศึกสิทธิสารวัตรเสือในพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ปอนด์ วันนี้มาเจอกันถือว่าเดือดครับสมาชิก ความเป็นมวยอะไรต่างๆนะครับถึงพลิกถึงขิงกันเลยทีเดียวอเล็กจิตบนนท์นั้นได้เปรียบรูปร่างได้ช่วงชกสูงยาวลอยกว่า นะครับนะมองดูว่าเบื้องต้นนั้น นะครับนะรุ่งกิจหรือว่าไซเบอร์น่าจะออกนำไปก่อน เพราะว่าอเล็กนั้นเป็นมวยเครื่องยนต์ดีเซลครับ กว่าจะถึงตัวกว่าจะจับได้นะครับนะน่าจะมาได้ท้ายๆครับสมาชิก แต่โดยรวมแล้วนะครับนะด้วยสภาพร่างกายต่างๆเที่ยวนี้รุ่งกิจเองก็ถือว่า พยายามตั้งใจจะ มาสร้างผลงานเพื่อส่งตัวเองนั้นเข้าสู่ศึกวันลุมพินีต่อไปเพราะฉะนั้นการโชว์ฟอร์มในครั้งนี้จึงเป็นประโยชน์และปัจจัยแห่งการต่อสู้ที่ถึงพริกถึงขิงครับเพราะฉะนั้นบทเบียดไปมากยกยังเชื่อและยังมองว่าอเล็กกิจเมืองนนท์นั้น ยังดีกว่าท้ายๆครับ นะเข้าไปที่อเล็กกิจเมืองนนท์ครับจะชนะรุ่งกิจสอเทียนโพไปในที่สุดครับสนับสนุนโดยปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพภูดกโต พืชโตไวผลผลิตดีมีคุณภาพปลอดสารพิษนวัตกรรมใหม่นาโนไบโอเทคพืชรับธาตุอาหารไว สิบเอ็กซ์ ลิขสิทธิ์เฉพาะจากญี่ปุ่น
พิพากษามวยไทยเสียนนท์ล็อกสามชี้ตัวเด็ด กินให้เข็ดทั้งประเทศ